กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจันดาคือเก่า
มื้อนี้น้องจันงามแท้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง น้องเดียฮู้สึกว่าน้องจันนะ เวลาสบายดีนะ สบายดีงาม สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก้มลงจังซี่ <laughs> ว่าน้องเดียนะเฮ็ดบ่เป็นคือน้องจันเนาะ มื้อนี้น้องเดียจะมาถามน้องจันว่า FC ถามมาหลายว่าบัตรน้องจันออกแล้วบ่
วันที่ 10 ปลายพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 12 13
แม่นเนาะ
ย้อนว่าเฮ็ดไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่น ยังได้โดน
บัตรผัวอยู่บ้านออกได้ละ โอ้ ออกแต่เป็นเท่าไหร่บัตรนะ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเดียจะถามน้องจันว่า น้องจันเชื่อบ่ว่าสาวไทยจะสามารถขับรถแม็คโครหรือว่ารถจกได้
บ่เชื่อเนาะ
เป็นหยังคือบ่เชื่อ
สิขับรถแม็คโครได้ รถคันใหญ่เป็นใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
คันใหญ่อีหลีเนาะ แบบตัก รถตักขี้ดินนะเนาะน้องจัน
แม่น
อยู่ลาวนี่น้องจันเคยเห็นสาวลาวขับรถแม็คโครบ่
โอ้ย บ่ รถนะ คะย้อนผู้ชายเองยังอยากว่าบ่เป็น
แม่น
เป็นบางคนผู้ชาย
แม่น มื้อนี้น้องจันบ่เชื่อเนาะ
แม่น
มื้อนี้น้องจันบ่เชื่อ แล้วก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เพราะว่าสาวลาวที่ว่าเก่งยังบ่มีเนาะน้องจัน
แม่น
โอ้โห น้องจันบ่เชื่อปะ ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อ สาวลันซิ่งเนาะ ที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อก็คือเนาะ หัวใจจะวายดูสุด สาวขับรถแม็คโครก็คืองามแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลย
ครับ สวัสดีคลิปครับ อยู่กับสาวดัมซิ่งครับ
น้องจัน
อันนี้ก็ น้องฝน โอ้ ชุดเซ็กซี่มากครับ จะมาตักดินเองครับ เดี๋ยวโชว์ครับ แล้วมึงสุดคนสิมาตักดิน
จันบ่เชื่อ
คนขาวแฮง สายหลวงนะครับ สายหลวง
น้องจันคิดว่าสิขับรถอันนี้เป็น รถอันนี้ก็บ่เป็นอีก
เออ ตอนหนามันขวาง โอ้ เสียงพาวเวอร์ชิฟเนาะ เดินหน้าไหม
<coughs>
เจ๊ก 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 เจ๊ก
สาวไทยขับเอง
บ่ถ่ายรูปบ่ บ่ถ่ายรูปบ่
ขับรถแม็คโครเนาะ น้องจันทร์บ่เชื่อว่าจะ
เอ้า เฮาบ่ต้องเติมแสงยากเนาะ ว่ามันคือจ่อยแฮงแท้
แต่น้องจันทร์ยังบ่เชื่อ
อันนี้รับรองขาวครับ ชุดนี้ขาวแน่นอน
สาวไทยสิใช้รถเอง ซึ่งเป็นไปบ่ได้แน่นอน
เกงในใส่บ่ล่ะบัดนี้ หนีบดีๆ
เป็นจั่งใดน้องจันทร์
มารอบเมื่อปีก่อนน้องยังขับไม่เป็นครับ ขับ 115 ตอนนี้สั่งให้ขับ เทพแล้วมั้งครับ โอ้ย ไง เอาให้แล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นความสามารถอีกด้านของน้องนะครับ ขับแมคโครเป็นครับ ก็เร่งเครื่องอย่างนี้เพิ่นเลย อันนี้ยามาม่าครับชุดนี้น้องจะใส่มาถ่ายส่งงานนะครับ จำเป็นต้องใส่ชุดสวยๆมาถ่ายส่งงานครับมันเป็นงานของเขาครับ ไม่ได้บ้าบอคอแตกครับไม่ได้เวอร์นะครับ ผมบังคับให้น้องลงมาขับโชว์นะครับ ตัวนี้เขาต้องถ่ายส่งงานปกติเขาต้องถ่ายแค่ภาพนิ่งแค่นั้นนะครับ สาวๆหลายคนก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวมาเนาะ พลิกมือไว้ครับเนี่ย แต่คันนี้รถมันขับยากนะครับ โอ้จ้องใส่หลังอย่างเดียวเนาะ เก่งนะครับเนี่ย ความสามารถรอบด้านครับตึกแฮก็เป็น แบบนี้ต้องเป็นเน็ตไอดอลตัวจริงครับ ทำได้ขนาดนี้ เสียงคอมแอร์ดังแล้วครับ คอมแอร์มันเบรก แอร์เริ่มจะไปแล้วครับ
ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຈັນ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເຫັນແລ້ວເຊື່ອແລ້ວບໍ່?
ເຊື່ອເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ປາດ <coughs> ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກຕອນແລກ ຄິດວ່າໜ້າຈະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າລົດຄັນນີ້ມັນຂັບຍາກ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ເພາະວ່າເຮົາຕັກດິນມັນຕ້ອງມີໃຊ້ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ. ຂະໜາດລົດທຳມະດາເຮົາຍັງຂັບຍາກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ລະດັບລົດແມັກໂຄເນາະນ້ອງຈັນ.
ແມ່ນ.
ສາວລາວຫຼາຍຄົນ ຕັ້ງແຕ່ເກີດມານ້ອງຈັນເຄີຍເຫັນສາວລາວເຄີຍຂັບລົດແມັກໂຄບໍ່?
ບໍ່.
ແລະມາເຫັນສາວໄທຄັ້ງແລກໃນຊີວິດແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ກະຢາກຖາມ FC ເນາະວ່າເຂົາເຈົ້າຮຽນມາບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ຮຽນເນາະ ເພາະວ່າຄ່ອນຂ້າງເກັ່ງແຮງ ແລ້ວກະຊ່ຽວຊານແຮງເນາະນ້ອງຈັນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດໄປເລີຍ. ອັນນີ້ຄລິບນີ້ນ້ອງຈັນບໍ່ຢາກເຊື່ອເລີຍໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເພາະອີ່ຫຍັງຄືວ່າບໍ່ຢາກເຊື່ອນ້ອງຈັນ?
ເພາະວ່າມັນຂັບຍາກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍມີ FC ບອກວ່ານ້ອງຈັນຟ້າວຂຶ້ນມາທ່ຽວປະເທດໄທໄວໆເດີ. ນ້ອງເດຍຫັ້ນກໍຢາກຟ້າວຂຶ້ນໄປ ເພາະວ່າຢາກລົງມາພ້ອມກັນກັບພີ່ສາວເນາະນ້ອງຈັນ.
ແມ່ນ.
ຖ້າເກີດວ່າເຮົາຂຶ້ນໄປວັນທີ 10 ປາຍ ໄປເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຢູ່ໄດ້ຮອດເດືອນຫຼືບໍ່ ມັນກໍເສຍຄ່າເຮົາເຊົ່າ ມັນກໍລູບທາງເຮົາເນາະ ກໍຄືໄປເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຢາກໄປໃຫ້ມັນໄດ້ເຕັມເດືອນຫັ້ນນະ. ແຕ່ກະ <coughs> ຈັ່ງໃດກໍຈະລົງມາພ້ອມພີ່ສາວເນາະ ຄວາມຄິດຕັ້ງໃຈໄວ້ ແຕ່ວ່າຖ້າບໍ່ຮອດເດືອນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຝາກສະໜັບສະໜູນນ້ອງຈັນແດ່ເດີ ໂດຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ຢາກໃຫ້ນ້ອງຈັນລາ FC ແດ່.
ຕອນນີ້ນ້ອງຈັນກໍຊິໄດ້ລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ຄລິບໜ້າກໍພໍ້ກັນໃໝ່ຄືເກົ່າ.
ກາບສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.